สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel เย็นวันที่ 4 ธันวาคม 2568 ก่อนกลับเข้าไปบ้านท่านผู้ชมนะครับ จะพา FC พาท่านผู้ชมครับ แวะมาเอาปลานะ มาซื้อปลา พ่อค้าขายปลา ตลาดนัดคลองถม เทศบาลตำบลหนองหลวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะครับ มีทุกวันพฤหัสท่านผู้ชม มี 3 อาทิตย์ แล้วก็จะหยุดไป 2 อาทิตย์ท่านผู้ชม ก่อนกลับเข้าไปบ้านพี่น้องนะครับ วันนี้เลยพี่น้องเด้อ บ่าวเฒ่าจะลงให้ FC ให้ท่านผู้ชมครับ ชุดล่างอย่างเดียวนะครับ บ่ให้รอนานเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดที่ผ่านมา เด่นเลขเด่นเลขวิ่ง 2 กับ 5 นะครับ 2 หลัก 10 นะครับ 2 มาหลัก 10 ท่านผู้ชม 5 กับ 2 มานำกันไปบนนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2568 ได้มาแล้วพี่น้องนะครับ บ่าวเฒ่าจะลงให้ FC ฟ้าวลงให้เลย บ่ให้รอนะพี่น้องเนาะ เพื่อได้ไปหาหยิบจับจองลอตเตอรี่พี่น้อง ถ้ามักถ้าชอบ บ่มักบ่ชอบคือบ่าวเฒ่าว่าเบิ่งซื่อๆ ชุดล่างอย่างเดียวเนาะพี่น้อง ไป เดี๋ยวพาย่างตลาดพี่น้อง เอาปลาไปฝากเจ๊ลอตเตอรี่นะ ไปฝากพี่สาวยายจอย ยายอ้วนนะ ไปต้ม ไปนึ่งแลงพี่น้องนะครับ แล้วก็จะแวะเอาข้าวปุ้นจี่ ซื้อข้าวปุ้นจี่ไปฝากพี่สาวนำพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศตลาดนัดคลองถมพี่น้อง ไปท่านผู้ชม พุ้นละ ร้านปลาขายปลา อันนี้หยังคุณแม่เนี่ย
หนังงัวจ้ะ หมูหางแคมปากตีนหนังงัว
หนังงัว หนังเท้า หนังเท้า ปาด อันนี้ผักหยังครับเนี่ย
ผักกาดห่อ
ผักกาดห่อบอกคุณแม่
กาดขาวห่อ
เท่าไหร่ล่ะแม่เนี่ย
อันนี้ 25 อันนี้ 30
ปาดพี่น้อง เอาไปท่านผู้ชม ไปเบิ่งปลา แม่ค้าดอกไม้ท่านผู้ชม พรุ่งนี้วันพระ ไปที่ตลาด เพราะว่าสั่งเพิ่นไว้ทุกวันพระพี่น้อง ดอกไม้
ค่ะ ดอกใหญ่
นะครับ เอาไปเบิ่งปลาพี่น้อง กินข้าว ปลามีตัวใหญ่บ่ปลา ให้ลูกสาวปลาตักมาให้พี่น้อง พู้นนะ มีพี่น้อง เจ้าปลาไปต้ม เป็นจังไดงวดนี่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวมาหาเด้อ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวมาถาม
ได้อยู่บ่หลาย
เดี๋ยวงวดนี้
52
พฤหัสหน้าเดี๋ยวมาหาเด้อ ครับผม เอาปลาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเอาปลาไปต้มไปนึ่งก่อนนะครับ ใหญ่มา อย่าเอาตะลูกมันมาไหล
แม่มันโลละ 80
นี่ละ นี่ละ
โลละ 80 ลูกมันโลละ 75
เอาก็จะซ้ำกันละปลา มันก็โลซ้ำกัน <laughs> ท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเอาปลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ปลารสก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ใส่น้อยก็มี ใส่ใหญ่ก็มี อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับ พี่น้อง ถุงบักใหญ่เด้อท่านผู้ชมเด้อ ปลารสใหญ่ไหมแม่ อันนี้ปลากดพี่น้อง มีใส่ใหญ่ใส่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม ไปท่านผู้ชม นี่ละพี่น้อง พ่อค้ากับแม่ค้าไอ้ข้าวปุ้นจีนี่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นอยู่ตลาดนัด แถวตลาดนัดคลองถมนี่แวะเข้ามาอุดหนุนเพิ่นโลด ผู้ใดมัก
ช่องบ่าวเฒ่าบัดนี้
ครับผม <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ซื้อไปฝากพี่สาวเอาสามชิ้นครับผม นะครับ ของมักเพิ่นตัวนี้พี่น้อง นี่ครับ พ่อค้าแม่ค้าแวะอุดหนุนได้เด้อพี่น้องเด้อ ตามตลาดนัดคลองถมนี่แหละ ข้าวปุ้นจี เอา เดี๋ยวจังไปพ้อกันอยู่บ้าน มาฮอดบ้านแล้วท่านผู้ชม ให้ยายน้ำตาลวง ให้พี่สาวมาซอยถือ ไป ได้กับข้าวมาให้ท่านผู้ชม นะครับ ถาดก็ได้มาแล้วท่านผู้ชม ถาดเพิ่นมาส่งแล้วนะครับ พรุ่งนี้พี่น้อง พรุ่งนี้เช้าก็จะได้ลุยงานแต่เช้าพี่น้อง กางเต็นท์ อีกหลายอย่าง ขนโต๊ะ ขนเก้าอี้นะครับ นี่ละ กางเต็นท์ด้านหน้านี่ละพี่น้อง ไปนะครับ ไปนั่งพุ้นก็ได้พุ้นน่ะ ไปนั่งเตรียมงานไปเบิ่งว่าเฮ็ดงานเฮ็ดหยังไว้แน่ นี่แหละพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็ไปขนของ ขนถ้วย ขนจานนะครับ พุ้นละ เอานั่งพุ้นก็ได้ เอามานั่ง นั่งใสมีบางนั่งมาล่ะ พี่มานั่งหน้าบ้านพี่ก็ได้ พี่หน้าบ้านเจ้ากว้างๆ พี่ นี่
ไล่ไล่อยู่บัดนี้
นี่พี่น้อง มื้ออื่นก็จะได้เอาโต๊ะเอาหยังมาวางพี่น้อง เป็นเขาเรียกว่าเตียง เตียงบ้านเฮา
เอาไปเฮ็ดอันนั้นบ่ เอาไปเฮ็ดข้าวต้มหมกบ่ ข้าวต้มผัดบ่
มาเฮ็ดหยัง มาเฮ็ด
อ๋อ
เอายับไปข้างในพุ้น ยับไปข้างในจักหน่อย นับมื้ออื่นจะได้กางเต็นท์ข้างหน้าท่านผู้ชม อันนี้ได้ปลา ปลามาให้ต้ม เอานั่นของแซ่บน่ะ เห็นบ่น่ะ ได้หิ้วมาบ่
ได้ล่ะ บ่แล้วล่ะ
เอา เดี๋ยวท่านผู้ชม เดี๋ยวไม่เพิ่นกัน ของแซ่บของนัว
บ่ได้เอา
เพิ่นลืมหยิบนี่มาพี่น้อง ข้าวปุ้นจีนะครับ ของแซ่บมื้อนี้แม่ค้าเพิ่นก็แถมให้ ซื้อสี่อัน แถมให้ห้าอัน มื้อเช้าก็แล่นไปเอาน้ำท่านผู้ชมนี่ อันนี้บักพร้าวบ่
จ้า บักพร้าว
บักพร้าว นางปุ๋ยเอามาบ่ กลับแล้วบ่
มาแล้วก็เมียทำงาน
มาแล้วกลับไปทำงาน เอา สวัสดี สามใบเถาพี่น้อง
ค่ะ
สามใบเถาพี่น้อง เอา อันนี้ของมักของไปตลาดอะ พลาดบ่ได้
เอา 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 ลุย ลุย เอา ลุยเลยบ่หำ เอา เอา ก้อนเจ้า
เอา เอา
เอา เอา โอ้ย
ข้าวปุ้นจีท่านผู้ชม ล้างแล้วหรอบ่ ล้างถ้วยล้างจาน
จ้า ล้างแล้ว
สามเถานี่บ่ ล้างสามเถานี่บ่
น้ำฝุ่นน้ำแข็ง
เออ เอา มื้ออื่นก็จังตะเช้าไปเอาเต็นท์พี่น้อง เอาเต็นท์ เอาโต๊ะ เอาเก้าอี้นะครับ ก็อีกหลายอย่างอยู่แหละท่านผู้ชม แล่นอยู่หมดมื้อ ผู้แล่น
ธรรมดาแล้วเนาะ เป็นการเป็นงาน
แม่น เทิงแล่นเทิงงาน
ทั้งงานแล้วทั้งแรงงาน
ใส่น้องล่ะ
เอา ได้ปลามาให้ต้ม
ใส่น้องใส่หลานล่ะ
อยากต้มอยากนึ่งกะนึ่ง
แซ่บแซ่บนะหมู
แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บแซ่บ ตัวใหญ่
ได้แซ่บบ่ข้าวปุ้น
แซ่บ แต่ว่าบ่ปานหมู่บ้านนั่นล่ะ
แสดงว่าบ่มักสูตรนี้
บ้านนี่เนาะ
มักสูตรมื้อวาน
แต่ว่าก็แซ่บอยู่เนาะเนี่ย
แซ่บอยู่ แต่ว่าบ่พอหมู่บ้าน
ตัวนี้แป้งมันจะนุ่มเด้
แซ่บอยู่
แม่น
เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าลงให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ล่างอย่างเดียวนะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานะครับ 2 กับ 5 นะครับ 2 หลัก 10 นะครับท่านผู้ชม 2 หลัก 10 จับคู่ไม่เข้า 2 กับ 5 มานำกันท่านผู้ชมนะครับ ไปบนนะครับ แต่ว่าล่างก็คือ 2 หลัก 10 นะครับ ก็ถือว่าเดินดีนะครับ บ่าวเฒ่าฟ้าวลงให้เลยท่านผู้ชมนะครับผม 16 ธันวาคม 2568 ได้พี่น้องเด้อ นะครับ เป็นแนวทางนะครับ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับ จับจองลอตเตอรี่พี่น้อง บ่มักบ่ชอบ เบิ่งซื่อๆนี่แหละนะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง 5 กับ 6 นะครับท่านผู้ชม เด่นที่ 5 เด้อพี่น้องเด้อ เด่นที่ 5 หลัก 10 หาหลัก 10 พร้อมพี่น้อง 5 กับ 6 หลัก 10 นะครับ เลขติดงวดนี้จะมี 4 ตัวท่านผู้ชมนะครับ งวดนี้จะมี 4 ตัวนะครับ ถ้าผู้ใดมักหน่อยคู่นะครับ เอาแค่นี้พี่น้อง เอาแค่ 7 8 9 0 บ่ต้องจับใส่ แต่ว่าอันนี้บ่าวเฒ่าจับใส่ให้เต็มชุดนะครับ เลขติด 7 8 9 0 นะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง 5 กับ 6 หลัก 10 57 58 59 50 นะครับ 67 68 69 60 นะครับท่านผู้ชม เน้นที่หลัก 5 พี่น้อง เอาแต่หลัก 5 ก็ได้นะครับ หลัก 6 นี่เป็นตัวรอง ผู้ใดบ่มักเอาแต่หลัก 5 57 58 59 50 นะครับ เน้นหลัก 5 ได้อพี่น้องเด้อ นะครับ แคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชม เอา นี่แหละ แวะตลาดมา มื้ออื่นก็จะได้ตะเช้าแล้วพี่น้องนะครับ เพราะว่าเต็นท์ยังทันได้กางนะครับ กางเต็นท์ไปขนโต๊ะขนเตียงอีกหลายอย่างนะครับ วันที่ 5 วันที่ 6 กะ อาจจะบ่ค่อยได้ลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม อาจจะบ่ค่อยได้ลงคลิป เพราะว่าบ่าวเฒ่าก็ยาก จังได แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
เพิ่นแถมให้พี่น้อง นะครับ
แซ่บคือเก่า
แป้งมันอ่อน
อันนี้ปลานี่ก็ต้ม ต้มอยู่นี่ก็ได้ เอิ้นพี่อ้ายเพิ่นมากินข้าวพี้ เออ ต้มอยู่พี้ เอิ้นเพิ่นมากินข้าวแลงอยู่พี้
เอาน้ำแกงวางแต่ก่อนไม่รู้ ไม่รู้
ต้มอยู่พี้ เอิ้นมากินข้าวอยู่พี้
เพราะว่าเฮ็ดเวียกอยู่พี้
เอิ้นเพิ่นมากินข้าวนำกันอยู่พี้ นะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ มื้ออื่นก็จะได้กางเต็นท์นี่แหละพี่น้องด้านหน้านะครับ อันนี้เขาเจ้าก็มาส่ง เพราะว่ามื้อเช้านี่ก็ได้แล่นไปเอาน้ำ น้ำเขาเจ้าบ่มาส่งนะครับ นี่ เอาเตียงเอาหยังก็จะเตียงมาวางนี่แหละท่านผู้ชมนะครับ ถ้วยจานก็ล้างไว้เรียบร้อยแล้ว บ่าวเฒ่าก็ได้ปลามาให้เจ๊ลอตเตอรี่แล้วต้มท่านผู้ชม ตัวนี้ นี่ ไอ้ต้มแล้วก็จังตัดเอาเด้อ เพราะว่าให้เพิ่นคั่วให้ซื่อ เอาเกล็ดเอานี่ให้ ต้มสดฮ้อนๆ ข่าตะไคร้ก็มาให้อยู่นะ ข่าตะไคร้ เอาท่านผู้ชมนะครับผม บ่าวเฒ่านะครับ กับฟ้าวลงให้เด้อพี่น้องเด้อ ชุดล่างอย่างเดียวนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเดินดีอยู่ 2 นะครับ หรือผู้ใดมีเลขติดแม่นๆ จับมาใส่ 5 กับ 6 พี่น้อง งวดนี้เด่นที่ 5 5 มาแฮงเด้อพี่น้องเด้อ คืองวดที่ผ่านมานี่ 2 2 หลัก 10 ล่างนะครับ งวดนี้ 5 นะครับท่านผู้ชม ถ้าบ่มักเลขติดก็หาตัวมาใส่นะครับ ต่อเพิ่นเน้นคักๆ เอาแคปหน้าจออีกรอบเด้อพี่น้องเด้อนะครับ 57 58 59 50 นะครับ ตัวที่เพิ่นเน้นเด้อพี่น้องเด้อ หลัก 6 นี่บ่เอาก็ได้พี่น้อง ให้เน้นหลัก 5 แต่ว่าผู้ใดมักหลัก 6 ก็เป็นตัวรอง 67 68 69 60 แต่ว่าผู้ใดอยากได้แข็งๆ ก็คือ 57 58 59 0 นี่บ่เด่นปานใดพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ลงให้เต็มชุดเด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอครับผม เอานะครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอา สวัสดีสามใบเฒ่า สามใบเฒ่าท่านผู้ชม พ้อกันคลิปหน้าครับผม